สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่อ่าสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะสำหรับของรอบที่แล้วนะคะ พี่ๆจ๋ารอบที่แล้วในชุดนี้นะคะ ก็จะมาแค่ตัวเด่นนะคะสำหรับในชุดนี้อ่ะเข้าก็หลุดเข้าก็ดูไปด้วยกัน หลุดก็ดูไปด้วยกันนะคะ พี่ๆจ๋าแอดให้เด่นที่สอง สาม สี่เนาะให้รูดไปที่สอง สองมามาจากตัวเลยพี่น้องจ๋าหลุดไปนะคะ ส่วนล่างของหกตัวก็คือเก้า เจ็ด ล่างของสี่ตัวก็คือเก้า ห้า บนห้า ศูนย์ สามนะคะ ก็จะมาแค่เด่นสามนะคะ พี่ๆจ๋าก็จะมาแค่เด่นสามบนนะคะ อันนี้จับคู่หลุดจริงๆนะคะ ก็ตามกันต่อแล้วกันนะคะ กับลาวพัฒนาใครชื่นชอบชุดไหนตามชุดนั้นเด้อแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะ ใครชอบแบบตารางตามแบบตารางนะคะ เป็นสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะอ่ามาดูกันต่อกับแนวทางของวันที่สิบเอ็ดนะคะ ของของของวันที่แปด แนวทางเลขทูปก็มาอีกแล้วนะคะ รอบก่อนก็มานะลุ้นของวันที่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆจ๋าแนวทางเลขทูปแบ่งปันไม่ทันเด้อหน้าช่องนะคะ เพราะว่าจุดไม่ทันนะคะ แอดอาจไปทำแนวทางไว้ตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าตื่นเช้ามาแอดต้องไปทำงานแต่เช้านะคะ ไม่ทันจริงๆนะคะ แบ่งปันหน้าช่องถ้าใครอยากได้ก็ในกลุ่มได้เลยนะอ่ะมาตามกันต่อกับแนวทางของวันที่สิบเอ็ดนะคะ วันที่สิบเอ็ดตัวเด่นของแอดเลยสำหรับในชุดนี้นะคะ แอดให้เด่นไปที่สอง หก แล้วก็เจ็ดนะคะอ่ะสายวิ่งสายรูดแอดให้รูดไปที่เจ็ดเด้อพี่น้องจ๋ารูดไปที่เจ็ด เจ็ดตัวที่แอดให้นะคะ แอดให้ไปเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดเก้านะคะสำหรับในสูตรเม็ดเดียวนะคะ ตัวที่แอดเน้นหกคู่นี้นะคะสำหรับท่านไหนไม่ชอบตัวที่แอดเน้นก็นำตัวอื่นไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะกับสูตรมัดรวมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่ๆจ๋าแอดก็ขอเวลาสักแปดนาทีสิบนาทีเนาะฝากรับชมคลิปแอดให้จบด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน อ่ะจะได้ดูแนวทางแล้วก็จะได้ฟังแอดอธิบายไปด้วยเนาะใครไม่มีเวลาดูก็เปิดทิ้งไว้ใกล้ให้แนวทางแล้วค่อยมาดูนะคะ อ่ะเปิดการมองเห็นให้แอดด้วยนะคะมาตามกันต่อกับชุดนี้ แอดให้เด่นที่สองกับสี่ไปพี่น้องสองกับสี่ก็ไม่มาเลยนะคะไปดูตาราง ตารางเก้าเจ็ดไม่มาเก้าห้าไม่มานะคะ ห้าศูนย์สามนะคะศูนย์สามนี้ไปเข้าตารางแล้วก็ตัวที่แอดจับคู่ นะคะแอดให้ไปที่สามศูนย์ก็จะมาแค่บนนะคะ แต่ตัวนี้ไปเน้นให้ในกลุ่ม นะคะพี่พี่จ๋าและพร้อมแนวทางเลขธูปเนาะก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดนะคะไปกันต่อเลยกับอ่า ชุด ที่เป็นตารางนะคะ ใส่แล้วเนาะแอดเขียนไว้ไหนแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ แอดก็ยิ่งหลงหลงลืมลืมนะคะไม่รู้จะทำอะไรบ้างในแต่ละวัน ยิ่งถ้าจันทร์ถึงศุกร์ไปทำงานนะเอ้ยวันไหนงานเยอะกลับดึกไม่ได้ลงนะคะเป็นแนวทางเพราะว่าแอดก็ไม่ไหวเนาะวันไหนกลับดึกนะคะ อ่าวันไหนโอเคร่างกายโอเคก็ค่อยได้แบ่งปันนะคะถ้าวันไหนแอดหายไปนั่นก็คือแบบไม่ไหวนะคะมา ทั้งทำงานเนาะ กว่าจะมานั่งคำนวณนะคะ มาดูตารางตัวเด่นกันเนาะตัวตารางตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่เจ็ด อ่ะเด่นไปที่ศูนย์เด่นไปที่เจ็ด หกหรือเก้านะคะ หนึ่ง สาม แล้วก็สี่ เด่นสุดในตารางแอดให้เด่นไปที่เจ็ดแล้วก็หกนะคะระวังจะมาประกบคู่กันนะ สำหรับเจ็ดตัวที่แอดให้แอดให้ไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะคะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่แล้วก็หกเจ็ดนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดกันกันบ้าง สำหรับในชุดกันนะคะแอดให้ไปที่สี่สาม หกสามใครไม่ชอบจับในตารางนะ สองหนึ่ง ศูนย์สี่นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นแอดจะเน้นไปที่หกคู่นะคะพี่ๆจ๋าให้นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดูนะเป็นสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะสำหรับเด่นที่เจ็ด เด่นที่เจ็ดตัวที่แอดเน้นแอดเน้นให้ที่ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะคะ หกหนึ่งแล้วก็หกเจ็ด หกเจ็ดนี้ระวังเก้าเจ็ดด้วยนะ สี่ส สาม สอง หนึ่ง นะคะ แนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆจ๋า เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกัน ชอบค่อยตาม ไม่ชอบก็ผ่านแล้วกันนะ อันนี้ก็ ให้เป็นเพียงแนวทาง เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบ อ่ะ จดไว้แคปไว้นะคะ แอดก็ขอขอบคุณนะสำหรับพี่ๆที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ แอดอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็กดใจให้นะคะ แต่ว่าแอดอาจจะไม่ได้พิมพ์เป็นตัวหนังสือ นอกจากแบบคำถาม อ่า แบบ อยากได้คำตอบเลยนะคะ แอดก็ ตอบนะคะ พี่ๆจ๋าขอให้ทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ